เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยแล้วกันนะครับ วันนี้กับผม campusz อีกเช่นเคยนะ กับเกม real yulgang mobile นะครับ ซึ่งตอนนี้ตัวเกมเนี่ยต้องบอกว่าอัปเดตไปโคตรเยอะเลยนะ แล้วก็มีพวกกิจกรรมต่างๆ มากมายเลยนะครับ ที่สำคัญกับอัปเดตใหญ่ที่เพิ่งมาเลยนะครับ สดๆร้อนๆเลยกับระบบศาสตราวุธหรือว่ากระบี่ไฟสุสานปีศาจนะ อันนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นระบบที่ทำให้ ซี พี หรือว่าค่าพลังเพิ่มขึ้นได้โคตรเยอะเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมารีวิวว่าระบบศาสตราวุธเนี่ยมันทำอะไรได้บ้างนะครับ แต่ก่อนอื่นเลยคุณผู้ชมดูตัวละครผมก่อน อันนี้คือเวลหนึ่งเนี่ยตัวละครใหม่นะครับ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยตัวเกมมันแจกของด้วยนะสำหรับใครที่สร้างตัวละครใหม่นะครับ อันนี้ผมก็เลยลองสร้างตัวละครใหม่ให้คุณผู้ชมได้ดูนะครับมาดูว่าตัวเกมให้ของอะไรเรามาบ้างนะครับ มากดที่ตรงนี้นะไอ้ตรงที่มันเป็นซองจดหมายนะครับไปนี่เห็นไหมมันให้ของมาแบบว่าโคตรเยอะเลยนะครับ มีห้าอย่างนะ ก็จะมีเหมือนชุดลูกไก่นะครับ มีกล่องสุ่มอาวุธนะ แล้วก็กล่องสุ่มเกราะนะครับ รวมถึงเสือดาวด้วยนะ เออ แล้วก็ทองอีก สามแสนนะฮะ แล้วก็กดรับทั้งหมดเลย อ่า เสร็จแล้วเนี่ยลองใส่ดูดิเป็นไง นี่ลองใส่ดูครับ ติดตั้ง นี่มันไง ผมคือนักเดินป่า แล้วก็มีเสือด้วยนะ อ่ะนี่นะครับ กดลงทะเบียนตรงนี้นะครับปึ๊บเข้าไป นี่เราก็ได้ อ่าพี่ Lion King มาแล้วนะฮะ Lion มันสิงโตเนี่ย <laughs> อันนี้มัน The Tiger นะ The Tiger ไปติดตั้งชึบนี่ แล้วเราก็จะสามารถขี่พี่เสือได้อย่างเฟี้ยวๆเลยนะครับ เป็นไง โอ้โห อย่างเท่เวลหนึ่งมีเสือเป็นไง โหดมาก แล้วก็อะไรนะ เมื่อกี้เอ่อได้ของมาอีกใช่ไหมนี่นะครับ เรามาดูลองดูชุดนะว่าเราจะได้อะไร เขาบอกว่าเป็นชุดสุ่มระดับ ยู อาร์ นะครับ เป็นระดับสูงสุดภายในเกมนี้เลยนะ ซึ่งทำยากมากๆเลยนะครับ อันนี้เนี่ยเขาให้มาฟรีนี่ถือว่าสุดแจ่มเลยนะ เดี๋ยวลองเปิดดูนะครับว่าจะได้อะไร ไป เป็นอ๋อชุดกัน elite มอนนะครับ อ่า ชุดนี้ก็ดีเหมือนกันนะ เพราะว่าใน dungeon monster elite เนี่ยมอน elite ตีโคตรแรงเลยนะครับ ถ้าได้ใส่ชุดนี้ไปเนี่ย มันก็จะช่วยเพิ่มพลังป้องกัน monster elite นะครับ กล่องสุ่มดาบนะครับ ดูว่าเราจะได้ดาบอะไรนะฮะ ผมหวังว่าจะเป็นดาบรอง top หรือว่าดาบ top นะ จะแจ๋วมากเลยนะ ไป จอมทัพ อ๋อตีบอสนะฮะ เออ ได้ดาบตีบอสมาก็ก็ใช้ได้นะ ว่าเราก็เอาไว้ตีบอสเก็บพวกคัมภีร์คัมภีร์ skill นะเออเพราะว่าในเกมนี้เนี่ยมันจะมีพวก skill ลับอยู่นะครับ และไอ้ skill ลับเนี่ยมันจำเป็นต้องมีใบคัมภีร์วิชาด้วยนะ ซึ่งก็ได้มาจากการล่าบอสนี่แหละอืมสร้างตัวละครใหม่ก็รับไอเทมแจ๋วๆไปเลย ย้ำอีกทีนะครับว่า ยู อาร์ เนี่ยทำยากมากๆเลยนะ และตัวเกมมันแจกให้เราเนี่ย ถือว่าแจ๋วเลยนะครับ ไม่งั้นผมก็จะใส่ดาบอีโต้กากาขั้นดีเนี่ย <laughs> อันนี้คือกากมากนะครับ และกิจกรรมใหม่นะครับสำหรับกิจกรรมรวบรวมนะครับ นี่อันนี้เลยนะครับ ในตอนที่เราไปฟาร์มมอนนะ เราจะได้หินพวกนี้มานะครับ เป็น breeding crystal นะครับ แล้วก็ เป็น Frozen Crystal นะครับเมื่อเราได้มาแล้วเนี่ยแล้วก็มากดรวมกันแล้วก็แลกตรงนี้นะครับเมื่อเราได้หินตรงนี้ในการรวมมาแล้วเนี่ยนี่มาที่ร้านค้านะครับมาที่ร้านค้าแลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับแล้วก็มาที่ร้านค้ากิจกรรมเอ๊ะเห็นไหมตรงนี้เนี่ยมันก็จะมีค่า Fancy Star Quartz ขึ้นมานะครับว่าตอนนี้เนี่ยเรามีเท่าไหร่นะครับตอนนี้ผมยังไม่ได้ไปฟาร์มมอนนะเออก็เลยไม่มีขึ้นมานะครับก็แลกได้เลยตามใจชอบเลยนะครับว่าคุณผู้ชมเนี่ยขาดอะไรนะครับแต่ผมแนะนำเป็นอันนี้นะฉายานะครับเพราะว่าฉายาเนี่ยมันมีมาไม่บ่อยนะและมันก็เพิ่มค่า status ให้กับตัวละครแบบถาวรด้วยอ่าถ้าพลาดแล้วก็คือพลาดเลยไม่มีมาแล้วนะครับมาครับคุณผู้ชมสำหรับระบบใหม่อย่างระบบศาสตราวุธเนี่ยก่อนอื่นคุณผู้ชมก็ต้องไปทำ quest ก่อนนะสำหรับระบบนี้เนี่ยจะทำได้ตอนที่คุณผู้ชมเลเวลสองร้อยสิบพอเลเวลสองร้อยสิบแล้วเนี่ยมันก็จะมี quest ตรงนี้ขึ้นมานะครับเป็นการปรากฏตัวจิตอสูรและจิตบุปผานะครับตรงนี้ก็กดเข้าไปได้เลยแล้วก็กดข้ามไปเลย อ่ะกดยอมรับ มันก็จะเดิน quest แบบอัตโนมัติให้เลยนะครับแล้วก็ทำตาม quest มันไปเลยนะ ง่ายๆแค่นี้เองนะครับก็สำหรับ quest นี้เนี่ยมันก็ให้มาตี monster นะครับเป็นหัวหน้าลูกศิษย์ลาวานะครับโดยที่ quest เนี่ยมันจะมีรู้สึกว่าจะมีสี่ quest นะอันนี้ก็เป็น quest แรกนะครับก็ตียาวๆไปเลยห้าสิบตัวเดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนครบห้าสิบตัวนะเมื่อเสร็จภารกิจแล้วนะครับมันก็จะติ๊กถูกขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็คลิกไปได้เลยนะครับมันก็จะเดินตาม quest ไปเลย easy easy แบบนี้แหละคุณผู้ชมแล้วเราก็กดต่อไปได้เลยนะครับกดข้ามไปได้เลย กดยอมรับนะฮะ โดยที่ใน quest ที่สองนะครับ มันก็จะให้เราเนี่ยมาทำการโจมตีเจ้า monster ศิษย์ลาวาจอมโจรนะครับ เพื่อเก็บ item เป็นจำนวน สามสิบ ชิ้นนะ ซึ่งก่อนที่จะมาทำ quest ศาสตราวุธกระบี่ไฟสุสานปีศาจเนี่ย คุณผู้ชมต้องอมีพื้นที่ในคลังนะครับ เหลืออย่างน้อย สี่ ช่องนะ อย่างตอนนี้เนี่ยผมเต็มใช่ปะก็คุณผู้ชมก็เคลียร์ของหมดเลยก็ได้นะครับ แต่ว่าผมขอซื้อเลยแล้วกันนี่เงินเยอะจัดเป็นไง ซื้อเลย สี่สิบ ช่องไป อ่าทีนี้ก็ได้พื้นที่มาแล้วนะครับโอเคเมื่อทำการเก็บ item จากศิษย์ลาวาจอมโจรเสร็จแล้วนะครับคุณผู้ชมก็กดติ๊กถูกตรงนี้นะครับไปแล้วก็ quest ที่สามนะครับ quest นี้เนี่ยมันให้มาตีลูกกระรอกหางน้ำตาลนะครับตัวนี้นะครับเนี่ยตรงนี้เนี่ยเขาให้เก็บ item จาก monster มา สามสิบ ชิ้นนะครับแล้วก็ยาวๆเลยนะเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวผมจะตัดไปตอนที่อ่ะแล้วก็เสร็จแล้วนะครับสำหรับการเก็บของ item จาก monster ตัวนี้เนี่ยซึ่งบอกเลยว่าโคตรนานเลยคุณผู้ชมเมื่อเราเสร็จทั้งสาม quest แล้วนะครับมันก็จะมี quest นี้ขึ้นมานะครับมันจะชื่อ quest การปลุกพลังเรียนรู้ปีศาจนะครับพอเราได้ quest การปลุกพลังเรียนรู้ปีศาจมาแล้วนะครับตรงนี้เนี่ยมันจะมีข้อควรระวังนะครับคือเมื่อเรากด quest ตรงนี้เนี่ยมันจะเข้ามาหน้านี้เลยนะครับแล้วเราก็สามารถกดผสมได้คือต้องกดผสมจาก quest นี้เท่านั้นนะไม่ใช่ว่าคุณผู้ชมไปเข้าไอ้ตรงแบบนี้นะเข้าสร้างตรงนี้แล้วก็ไปเข้าแบบอย่างเงี้ย ถ้ากดผสมตรงนี้เนี่ย quest มันจะไม่ผ่านนะครับทีนี้เนี่ยมาทำวิธีการถูกต้องเลยแล้วกันนะครับเข้าที่ปลุกพลังแล้วก็ผสมนะครับใช้เงินหนึ่งล้านชึบอ่าโอเคนะครับเรียบร้อย quest มันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเสร็จแล้วเราก็กดเข้าไปเลยฮะกดข้ามไปครับซึ่งหน้าตาของมันก็จะเป็นแบบนี้นะครับหินประสบการณ์ศาสตราวุธระดับต่ำนะครับทีนี้เนี่ยเรามาดูกันหน่อยแล้วกันนะครับว่าระบบมันเป็นยังไงนะครับอ่ะระบบมันอยู่ตรงนี้นะศาสตราวุธทั้งแปดนะครับกดเข้ามานะครับแล้วก็มาที่กระบี่ไฟสุสานนะครับระบบกระบี่ไฟสุสานเนี่ยก็จะมีขึ้นมาแล้วนะก็กดเปิดใช้งานได้เลยชึบ ซี พี เห็นไหมเพิ่มขึ้นมา สองหมื่น เลยนะครับมันจะได้พลังต่อสู้ขึ้นมาค่อนข้างเยอะนะมีทั้งพลังโจมตีนะครับมีทั้งอัตราการแม่นยำนะครับแล้วก็พวก เอช พี พวกอะไรพวกนี้เพิ่มขึ้นมาเยอะมากๆเลยนะเท่านั้นไม่พอนะครับนี่เห็นไหมเราจะมีไฟรอบตัวแบบนี้นะครับเดี๋ยวลองถอด สัตว์ให้ดูเอ๊ะเป็นไงมันจะเป็นไฟรอบตัวแบบนี้นะเวลาคุณผู้ชมเปิดใช้งานระบบกระบี่ไฟสุสานนะครับเอ๊ะเท่มากเลยนะนอกจากนี้เนี่ยระบบกระบี่ไฟสุสานนะครับยังมีการพัฒนานะครับการเสริมพลังใส่หินคุณสมบัติแล้วก็ปลุกพลังนะครับเดี๋ยวจะอธิบายทีละอย่างแล้วกันนะครับสำหรับการพัฒนาเนี่ยเราจำเป็นต้องใช้ไอ้เจ้าหินตัวนี้นะครับในการเข้าไปพัฒนานะไอ้เจ้าหินที่เราคราฟมานี่แหละระดับดีนี่แหละแต่ว่าหินตัวนี้เนี่ยเราต้องเอาไปเก็บเลเวลก่อนเดี๋ยวผมจะอธิบายหลังจากนี้แล้วกันนะโอเคเรามาอธิบายตรงนี้ให้หมดก่อนเสริมพลังตรงนี้นะครับนี่เราก็สามารถที่จะเสริมพลังได้นะครับเพิ่มความแข็งแกร่งให้กับอุปกรณ์ของเรานะซึ่งผมมีร้อยใบเลยนะเดี๋ยวผมจะมาตีบวกให้ดูแล้วกันนะมาที่หินคุณสมบัตินะครับหินตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถใส่หินคุณสมบัติได้ตามต้องการเลยเหมือนกับที่ใส่อาวุธเลยนะครับ สามารถใส่เซตแท้งก็ได้เซต pvp ก็ได้นะครับแล้วแต่เราชอบเลยตรงนี้ผมก็จะใส่เป็นเซตอ่าเซตแท้งก่อนแล้วกันนะใส่หินคุณสมบัตินี่แบบนี้เลยสุดท้ายการปลุกพลังนะครับตรงนี้เนี่ยในการปลุกพลังนะครับคือคุณผู้ชมจำเป็นต้องทำให้อุปกรณ์นี้เนี่ยเป็นบวกสิบห้าก่อนนะหมายถึงว่าต้องตีเสริมพลังตรงนี้ให้กลายเป็นบวกสิบห้านะครับแล้วก็ พัฒนาตรงนี้เนี่ยให้เลเวล max สามสิบก่อนนะครับถึงจะทำการปลุกพลังได้นะก็หมายความว่ามัน ใช้เวลาค่อนข้างเอาเรื่องพอสมควรเลยนะกว่าจะปลุกพลังได้ทีหนึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายการเก็บค่าประสบการณ์กระบี่ไฟสุสานก่อนละกันนะครับตรงนี้ใช่ไหม เราต้องกดเปิดใช้งานด้วยนะตรงนี้นะครับเข้ามา ที่หินที่เรามีนะครับกดเปิดใช้งานปุ๊บ ต้องการเปิดใช้งานหรือไม่นะครับกดยืนยันไปนะครับแค่นี้ก็จะเป็นการเปิดใช้งานแล้วนะครับแล้วคุณผู้ชมก็ไปตีมอนได้เลยนะเพื่อเก็บค่าประสบการณ์ของหินนี้นะครับ เดี๋ยวผมลองตีมอนให้ดูนะปึ๊บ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 อ่ะมอนตายแล้วลองดูดิ ค่าประสบการณ์เพิ่มหรือเปล่าอ่ะเห็นไหมตรงนี้เนี่ยมันขึ้นเป็น หนึ่งพันแปดร้อย แล้วนะครับนี่ สามพันหกร้อย นะครับตีมอนให้มันครบยี่สิบห้าล้านนะครับสมมุติว่าหินคุณสมบัติตรงนี้เนี่ยมันเต็มที่ยี่สิบห้าล้านแล้วคุณผู้ชมก็เข้ามาที่พัฒนาตรงนี้นะถ้าเกิดว่าหินมันอ่าเลเวลเต็มแล้วเนี่ยมันจะขึ้นมาให้กดนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยเลเวลมันยังไม่เต็มนะครับมันก็เลยกดไม่ได้นะทีนี้นะครับเรามาทำการเสริมพลังกันหน่อยแล้วกันคุณผู้ชมว่ามันจะเป็นเช่นไรนะฮะบวกหนึ่งนะฮะอยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ผมมีอยู่ร้อยใบไงลองมาดูกันว่าจะตีติดหรือเปล่าแปดสิบห้าเปอร์นะครับไม่ใช้ป้ายมุทุลุเลยนะบวกหนึ่งไปวันเดือนปีฮึบ อ่าเป็นไงบวกหนึ่งแล้วนะครับนี่เป็นไงครับ สบายใจ เสริมพลังศาสตราวุธนะครับบวกหนึ่งไปดิบวกสอง อย่าไปยอม เรียบร้อยนะครับเสริมพลังสำเร็จ จริงๆเนี่ยถ้าเกิดจะให้เร็วนะครับปิดการแสดงผลตรงนี้ก็ได้นะมันจะเร็วกว่าเดิมนะครับ เจ็ดสิบเปอร์ผมว่ายังได้อยู่นะ เนี่ยเห็นไหมถ้าเกิดตีไม่ติดเนี่ยมันจะลบลงมานะครับอืมบวกสองหน่อยปะ อ่าเจ็ดสิบเปอร์ผมว่าได้อยู่ เนี่ยได้อยู่นะครับ เจ็ดสิบเปอร์อ่ะผมว่ายังได้อยู่ อ่าบวกสี่เป็นไง โอ้สี่สิบห้าเปอร์แล้วเหรอวะโอ้โหเกินไปบ้านน้องชายผมว่าใส่นี่แหละมุทุลุนะครับแล้วก็ใส่กันแตกไปด้วยนะไม่งั้นนี่ไม่ไหวคือกันแตกเนี่ยมันต้องเป็นยันคุ้มครองสำหรับศาสตราวุธด้วยนะมันใช้กันแตกธรรมดาไม่ได้นะครับรวมถึงป้ายมุทุลุเองเนี่ยก็ต้องใช้ป้ายมุทุลุแบบศาสตราวุธด้วยนะครับอืมมันคนละอย่างกับการตีบวกทั่วไปนะไปเสริมพลัง บวกสี่ไม่ติดอ่ะ ใช้กันแตกนะครับมันก็จะไม่ลดนะ บวกห้า บวกหก บวกเจ็ดไปสามเก้าเปอร์ สามเก้าเปอร์ หูยไม่ได้ว่ะ ฮึบ ตีบวกเจ็ดแล้วครับเรียบร้อยฮะ บวกแปดสามเก้าเปอร์สบายสบาย สามเก้าเปอร์สบายสบาย สามเก้าเปอร์สบายสบายโหยี่สิบสี่เปอร์ หนึ่งในสี่แต่ว่าเราก็ยังมีคัมภีร์มากมายนะครับบวกแปดขึ้นมาเนี่ยใช้สองใบแล้วเหรอโหยเอาเรื่องนะเนี่ยไอ้ บวกแปดบวกเก้า บวกเก้า อ่ะเฮืออย่าดิเพื่อน เพื่อนครับผมขอบวกเก้าเออนะบวกเก้า ยี่สิบสี่เปอร์ยังยี่สิบสี่เปอร์อยู่นะครับหนึ่งในสี่ผมว่าไม่ค่อยยากนะตีบวกศาสตราวุธเนี่ย ไป ทีหนึ่ง ขออีกทีหนึ่ง เออบวกสิบละสิบเก้าเปอร์ อันนี้คือหนึ่งในห้าแล้วนะครับค่อนข้างที่จะยากแล้วนะตรงนี้เนี่ยต้องทำการไสยศาสตร์นิดหนึ่งนะ <laughs> ไสยศาสตร์อะโอ้ไม่มีอะไรที่จะหยุดกั้นพลังศาสตราวุธของเราได้นะไป เอ้ยทีเดียวคลิกเดียวสิบเอ็ดว่ะโคตรเอาผมขอสิบสอง โอ้ยสิบสองดิเพื่อน ใบจะหมดเออสิบสองคลิปนี้ขอตีบวกสิบห้าพอละไป อือหือ อือหือ ขอหน่อยเถอะเพื่อนโอ้โหสิบสามเปอร์โอ้โหผมว่านะทำไมมันยากจังสิบสามเปอร์ ไม่ได้สิบสามเปอร์ สิบสามเปอร์ ยังไม่ได้อยู่ สิบสาม ขอหน่อยเถอะ ขออีกนิดนึง สิบสามเปอร์โอ้โหผมว่า ยากไปหน่อยวะมันจะไม่บวกสิบสองให้ผมเลยเหรอผมไม่รู้ว่าสิบสามจะติดหรือเปล่านะครับเนี่ยผมเสียไปหลายอันแล้วนะเหลือแค่สิบสี่ใบนะครับตีได้แค่กี่ครั้งเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ตีได้แค่สี่ครั้งนะครับไป โอ้ย ไป ไป และ ไป <laughs> โอ้โห ใบตีบวกร้อยใบนะครับได้มาบวกสิบสองนะเออตียากจริงๆนะครับขึ้นบวกสิบสามเนี่ยอ่ะคุณผู้ชมสุดท้ายนี้นะครับเรามา spoil patch หน้าเล็กน้อยกันหน่อยละกันนะครับว่าในภายภาคหน้าเนี่ยมันจะมีอะไรอัปเดตเข้ามาบ้างนะครับอย่างแรกเลยคือการขยายขีดจำกัดการอัปเกรดถึงบวกสี่สิบเลยนะใครที่ชอบการตีบวกอยู่แล้วเนี่ยก็จัดไปเลยนะครับรอไม่นานนะแล้วก็เลเวลสัตว์เลี้ยงบวกสิบนะครับ รวมถึงพวกเลเวลกลุ่มดาวด้วยนะก็จะเป็นกลายเป็นบวกสิบเลยเออ ใครที่มีกลุ่มดาวเหลือแล้วก็ทองเหลือเนี่ยก็จัดได้เลยนะครับ <laughs> แต่ว่ามันใช้เหรียญทองเยอะมากเลยนะครับสำหรับกลุ่มดวงดาวนะครับแล้วก็หินเลเวลนะครับคุณสมบัติบวกสิบเลยนะอ่าตรงนี้ก็รอได้เลยนะครับและที่ผมชอบมากที่สุดเลยก็คือเปลี่ยนความสามารถของชุดแฟชั่นนะให้มัน balance มากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้เนี่ยแจ่มมากๆเลยนะเพราะว่าบางชุดเนี่ยคือมันเท่นะและผมก็อยากได้ status ที่มันดีมากยิ่งขึ้นนะครับตรงนี้เขามาปรับ balance ให้กับชุดแฟชั่นนะถือว่าแจ่มเลยนะครับแล้วก็อีกสองระบบใหม่นะครับที่กำลังจะมานะครับเป็นระบบสงครามปิดล้อมนะตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นยังไงก็รอดูแล้วกันนะแล้วก็อีกระบบหนึ่งคือระบบสืบทอดนะอ่าตรงนี้ก็น่าสนใจไม่แพ้กันนะครับก็รอดูว่าในการอัปเดตครั้งหน้าเนี่ยจะมาเมื่อไหร่นะครับติดตามช่องผมไว้ก็ได้นะเดี๋ยวจะอัพคลิปลงมาเรื่อยๆนะครับสำหรับการอัปเดตของเกม Real Yulgang Mobile นะวันนี้ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยนะครับที่ดูมาถึงตอนนี้นะครับคิดถึงกันก็กดไลค์กันด้วยแล้วกันนะครับไว้มาเจอกันคลิปหน้าสำหรับเกม Real Yulgang Mobile นะครับวันนี้ต้องขอตัวไปก่อนไว้เจอกันใหม่สวัสดีครับ